ครับคือตัวเนี้ยมาเริ่มมาถึงพื้นที่คนเสียงดังแล้วก็คือพื้นที่สุดกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ซึ่งเวลาจัดการภัยพวกนี้มันจะมีประกอบทั้งน้ำหนุนเนี่ยแต่จริงๆหลักๆก็คือน้ำเหนือนะครับมันลงมามากขนาดไหน คราวที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ยก็แน่นอนนะครับเขื่อนภูมิพลน้ำเต็มเขื่อนสิริกิติ์น้ำเต็มเพราะฉะนั้นการบ่าลงของน้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้านทานไม่ไหวเพราะว่าเรารับน้ำได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
3,000 กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ผ่านกรุงเทพไป ซึ่งตัวนี้ครับในการจัดการแต่ว่าโอกาสจะเกิดแบบปี54เนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
คราวนั้นเนี่ยมันอาจจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือเราไม่ได้พร่องน้ำบางส่วนไปก่อนแต่วันนี้เขื่อนภูมิพลที่ว่างเยอะเขื่อนสิริกิติ์ที่ว่างเยอะดังนั้นเนี่ยน้ำที่จะมาจากลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำวังเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีผลอะไรกับกรุงเทพได้แล้วครับวันนี้ต่อให้มีฝนตกหนักใต้เขื่อนก็ตามเนี่ยด้วยพื้นที่รับน้ำขนาดนั้นนะมันไม่ทำให้น้ำจะท่วมกรุงเทพได้ดังนั้นนะผมว่าวันนี้ในการจัดการน้ำที่รัฐบาลใช้อยู่เนี่ยครับก็ต้องดูคอยคุมน้ำไม่ลงจากทางเหนือมาก็คือ2อ่างใหญ่ วันนี้การปล่อยน้ำที่เราเห็นเนี่ยคือปล่อยน้ำตามปกติ
อืม
ทางกรุงเทพมหานครและทางภาคกลางตอนนี้ครับไม่ได้เป็นเรื่องของภัยพิบัติเลยนะครับเป็นเรื่องของน้ำในหน้าฝนปกติเลยในความเห็นผมนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การจัดการตัวนี้ก็คือยังรันในนามของ ในตัว scenario ต่างๆที่ทางรัฐเตรียมไว้อยู่แล้วไม่มีอะไรน่าห่วง